อิงฟ้า วราหะรับ มีปัญหากับชาล็อต ออสติน แต่ยังรับงานคู่ได้เหมือนเดิม อิงฟ้า วราหะรับ มีปัญหากับคู่จิ้นชาล็อต ออสตินจริง บอสณวัฒน์เรียกคุยแล้วยัน ยังรับงานคู่ได้เหมือนเดิม เป็นที่พูดถึงในโซเชียลอย่างมากสำหรับคู่จิ้นสุดฮอตอิงฟ้า วราหะและสาวชาล็อต ออสติน เพราะเหล่าแฟนคลับพากันจับสังเกตว่าทั้งคู่นั้นเหมือนมีปัญหากันเพราะเวลาออกงานไม่ยอมคุยกันและสนิทเหมือนเมื่อก่อนงานนี้สาวอิงฟ้าก็ได้มาเปิดใจถึงเรื่องนี้อีกทั้งล่าสุดบอสณวัฒน์มีการเรียกไปปรับความเข้าใจกันด้วยล่าสุดอิงฟ้า วราหะได้ให้สัมภาษณ์ปมดราม่าของเจ้าตัวและคู่จิ้นชาล็อต ออสตินรับงานคู่แต่ไม่คุยกันจนแฟนคลับจับสังเกตได้งานนี้เจ้าตัวได้เผยว่าในวันนี้มีการคุยกันก่อนที่จะมางานว่ามีปัญหาในการทำงานมีอะไรบ้างซึ่งก็เป็นเรื่องภายในที่อาจยังไม่ได้คุยกันแต่คิดว่าเป็นธรรมดาพี่น้องอยู่ด้วยกันความผู้หญิงกับผู้หญิงซึ่งทั้งคู่ก็เก็บอาการไม่เก่งแต่สุดท้ายวันนี้ได้คุยกันก็โอเคถามว่าเคยมีปัญหากันก่อนไหมตนก็ยอมรับว่าเคยเพราะว่าเหมือนผู้หญิงพี่น้องทะเลาะกันอยู่ด้วยกันมากๆบางทีมันมีเรื่องไม่พูดกันตรงๆก็มีทั้งปัญหาที่เป็นเรื่องเดิมๆและก็ปัญหาใหม่ที่ยังไม่เคยคุยกันทางบอสณวัฒน์ก็เรียกไปคุยกันวันนี้ไม่ได้เชิงกับโดนดุแต่เขาก็อยากรู้เขาป้อนแต่งานให้เราไม่เคยรู้เลยว่าปัญหามีอะไรบ้างตอนนี้บอสก็เรียกคุยในการอยู่ด้วยกันเคารพซึ่งกันและกันมีอะไรบ้างส่วนปัญหาคืออะไรนั้นตนก็เผยว่ามันเป็นปัญหาจุกจิกในเรื่องของการวางตัวด้วยใช้โซเชียลไม่พูดกันตรงๆมันทะเลาะกันคือเรื่องผู้หญิงหญิงอารมณ์เดียวกันนิสัยคล้ายกันด้วยความที่ผ่านมาเราไม่พูดด้วยซึ่งก็เคลียร์กัน 100% แล้วแต่ยังหาจุดตรงกลางเราปรับเขาปรับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นเรามานั่งดู feedback ภาพมันออกมาเป็นแบบนั้นก็น้อมรับแอบนิดนึงก็ไม่คิดว่าจะเป็นจุดที่ดราม่าความสนใจขนาดนั้นมีการพูดคุยกันว่าหลังจากนี้จะระวังให้มากขึ้นถ้าสมมุติถ้าเกิดเรื่องที่มันน้อยก็พูดเลยไม่ต้องเก็บส่วนงานคู่ยังรับงานคู่ได้เหมือนเดิมทนายพัฒน์ชี้จูนเพ็ญชุลีแพ้คดีเมียที่ใช้เงินผัวติดคุกทั้งประเทศแน่ทนายพัฒน์ชี้จูนเพ็ญชุลีแพ้คดีเมียที่ใช้เงินผัวติดคุกทั้งประเทศแน่ย้ำผมจะดูแลพี่เองวันหนึ่งอุปสรรคมันต้องผ่านไปให้ได้หันหลังมายังมีผมเสมอวันที่ 10 มิถุนายน67 นายอนุสรณ์อสุรพงษ์ทนายพัฒน์เจ้าของฉายาทนายเมียหลวงและเป็นทนายความของจูนเพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มกะลาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าถ้าจูนเพ็ญชุลีต้องมาติดคุกเพราะคดีแค่นี้บรรดาเมียที่ใช้เงินผัวติดคุกกันทั้งประเทศผมบอกเลยหลักกฎหมายอาญาเรื่องเจตนาจะมีไว้ทำไมนอกจากนี้ทนายพัฒน์ยังโพสต์ข้อความเพิ่มเติมอีกว่าผมได้ยินข่าวว่ามีคนจะเอาจูนติดคุกถ้าไม่ใช่จูนแล้วเป็นคนอื่นละก็ไม่แน่นะครับตอบตรงๆไม่เคยกลัวพร้อมย้ำว่าผมจะดูแลพี่เองไว้ใจผมเชื่อว่าวันหนึ่งอุปสรรคมันต้องผ่านไปให้ได้ถ้าไม่มีใครยืนข้างพี่จำไว้ว่าหันหลังมามีผมเสมอครับอย่างไรก็ตามทนายพัฒน์ยังได้โพสต์เผยถึงข้อกฎหมายประเทศไทยได้บัญญัติเหตุหย่าไว้ชัดเจนว่าหากจะหย่ากันจะต้องมีเหตุตามกฎหมายที่ชัดเจนด้วย คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 บัญญัติไว้ว่าเหตุฟ้องหย่ามีดังต่อไปนี้ 1. สามีหรือภริยาอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องผู้อื่นฉันภริยาหรือสามีเป็นชู้หรือมีชู้หรือร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจินอีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้ 2. สามีหรือภริยาประพฤติชั่วไม่ว่าความประพฤติชั่วนั้นจะเป็นความผิดอาญาหรือไม่ถ้าเป็นเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งกได้รับความอับอายขายหน้าอย่างร้ายแรงขได้รับความดูถูกเกลียดชังเพราะเหตุที่คงเป็นสามีหรือภริยาของฝ่ายที่ประพฤติชั่วอยู่ต่อไป หรือ Pause. Midnight. 005 030. Unmute. คได้รับความเสียหายหรือเดือดร้อนเกินควรในเมื่อเอาสภาพฐานะและความเป็นอยู่ร่วมกันฉันสามีภริยามาคำนึงประกอบอีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้ 3. สามีหรือภริยาทำร้ายหรือทรมานร่างกายหรือจิตใจหรือหมิ่นประมาทหรือเหยียดหยามอีกฝ่ายหนึ่งหรือบุพการีของอีกฝ่ายหนึ่งทั้งนี้ถ้าเป็นการร้ายแรงอีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้ 4. สามีหรือภริยาจงใจละทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่งไปเกิน1 ปีอีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้ เศษ4/1 2สามีหรือภริยาต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกและได้ถูกจำคุกเกิน1 ปีในความผิดที่อีกฝ่ายหนึ่งมิได้มีส่วนก่อให้เกิดการกระทำความผิดหรือยินยอมหรือรู้เห็นเป็นใจในการกระทำความผิดนั้นด้วยและการเป็นสามีภริยากันต่อไปจะเป็นเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหายหรือเดือดร้อนเกินควร อีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้ เศษ4/2 3สามีและภริยาสมัครใจไกลกันอยู่เพราะเหตุที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันฉันสามีภริยาได้โดยปกติสุขตลอดมาเกิน3 ปีหรือแยกกันอยู่ตามคำสั่งของศาลเป็นเวลาเกิน3 ปีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้ 5. 4สามีหรือภริยาถูกศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญหรือไปจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นเวลาเกิน3 ปีโดยไม่มีใครทราบแน่ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรอีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้ 6. สามีหรือภริยาไม่ให้ความช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูอีกฝ่ายหนึ่งตามสมควรหรือทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อการที่เป็นสามีหรือภริยากันอย่างร้ายแรงทั้งนี้ถ้าการกระทำนั้นถึงขนาดที่อีกฝ่ายหนึ่งเดือดร้อนเกินควรในเมื่อเอาสภาพฐานะและความเป็นอยู่ร่วมกันฉันสามีภริยามาคำนึงประกอบอีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้ 7. สามีหรือภริยาวิกลจริตตลอดมาเกิน3 ปีและความวิกลจริตนั้นมีลักษณะยากจะหายได้กับทั้งความวิกลจริตถึงขนาดที่จะทนอยู่ร่วมกันฉันสามีภริยาต่อไปไม่ได้อีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้ 8. สามีหรือภริยาผิดทัณฑ์บนที่ทำให้ไว้เป็นหนังสือในเรื่องความประพฤติอีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้ 9. สามีหรือภริยาเป็นโรคติดต่ออย่างร้ายแรงอันอาจเป็นภัยแก่อีกฝ่ายหนึ่งและโรคมีลักษณะเรื้อรังไม่มีทางที่จะหายได้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้ 10. สามีหรือภริยามีสภาพแห่งกายทำให้สามีหรือภริยานั้นไม่อาจร่วมประเวณีได้ตลอดกาลอีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้ขอบคุณภาพและข้อมูลจาก Facebook Page ทนายพัฒน์ปรึกษาฟรี 0878133012